เรารักเคียร่ามาก รักแม่ของเธอมากด้วยแต่แม่ของเธอดื้อ ไม่ยอมให้เธอมาเจอเรา เธอหนีหน้าเรา และตอนนี้เขาก็อยากให้เคียร่าทำอย่างนั้นด้วย
แต่ฉันปล่อยให้ลูกไปจากฉันไม่ได้ มันไม่ง่ายสำหรับฉันเหมือนกัน
เราอยากจะได้ลูกสาว อยากให้เธออยู่ใกล้ๆ เรารักเธอมากเกินกว่าจะจินตนาการ แล้วเธอเองก็ต้องรักเรา ฉันคือซูเปอร์แมนของเธอ ฉันคือพ่อของเธอ
พ่อแกล้งทำเป็นพ่อของลูกมานานจนตอนนี้พ่อผูกพันกับลูกโดยสมบูรณ์ เคียร่าถ้าไม่มีลูกในชีวิตพ่อพ่อคงสูญเสียตัวตนของพ่อไป พ่อที่แท้จริงของลูกก็คือคนอื่น แต่พ่อไม่อยากให้ลูกไปตามหาหรือว่าไปเจอเขา เคียร่า พ่ออยู่ที่นี่เพื่อลูก พ่อเป็นพ่อตัวปลอมของลูกแต่ความรักที่พ่อมีให้ลูกมันเป็นเรื่องจริง พ่อรักลูกมากนะเคียร่า ถ้าพ่อตัวจริงของลูกมาหาลูกเมื่อไหร่ พ่อเองก็ไม่รู้ว่าพ่อจะเป็นยังไง แต่เจ้าหญิงน้อยอย่าทิ้งพ่อไปเลยนะ ปราเกียถ้าคุณทิ้งผมไป ผมเองก็คงต้องเสียใจเหมือนกัน ถ้าหากไม่มีคุณ ชีวิตและการร้องเพลง ก็คงจะไม่สนุกอีกต่อไป ผมคุ้นเคยกับการมีอยู่ของคุณปราเกีย มันมากจนผมคิดไม่ออกว่าชีวิตที่ไม่มีคุณมันจะเป็นยังไงปราเกีย
หนูก็ชอบฉันเหมือนกันใช่ไหม
เธอก็ชอบพี่มากนะคะ
ไม่ใช่แค่ชอบนะแต่เธอรักฉันมากด้วย เธอบอกอย่างนั้นแต่ว่าปราเกีย ปราเกียไม่ยอมให้ เคียร่ามาเจอกับฉัน
ทำไมถึงทำแบบนั้นมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างพี่สองคนหรือเปล่า
ใช่คือ
เธอไม่ใช่ลูกคุณเธอเป็นลูกของคุณซิง
บอกฉันหน่อย ใครเป็นพ่อของเคียร่า
พี่ถามอะไรเนี่ย
บอกมาใครเป็นพ่อของเคียร่ากันแน่
นี่นาย
ใช่ เธอเป็นลูกสาวฉันแต่ปราเกียไม่พร้อมจะยอมรับมัน เธอบอกว่าเคียร่าเป็นลูกของคิงเธอพูดอย่างนั้นใช่แล้วพูดอย่างนั้น
อะไรนะ
ใช่เธอพูดแบบนั้นจริงๆเลย
ทำไมเธอพูดแบบนั้นล่ะ
เธอพยายามจะหลอกฉันแต่ไม่สำเร็จหรอก ฉันรู้ว่าเคียร่าเป็นลูกสาวฉันแล้วเธอจะต้องอยู่กับฉันสิ
แล้วทำไมเธอต้องโกหกนายด้วยล่ะ
เธอคงอยากจะท้าทาย
ท้าทายเหรอ
เธอบอกให้ฉันพิสูจน์ภายในเจ็ดวันว่าเคียร่าเป็นลูกของฉัน ไม่งั้นก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย
นี่เธอท้าทายนายเหรอ
อืมไม่ก็ไม่เชิง จริงๆแล้ว ฉันเป็นคนท้าเธอเอง เพราะเธอไม่สามารถโกหกต่อหน้าฉันได้ ว่าเคียร่าไม่ใช่ลูกสาวของฉันเธอพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกเธอจะไปต้องรับคำท้านี้ไปจากฉัน
ถ้าอย่างนั้น เธอก็ท้าฉันเหมือนกันเพราะว่าฉันเองก็เกี่ยวข้องกับเคียร่าเหมือนกัน
ใช่ฉันด้วย ฉันยอมรับว่าเราไม่ได้อยู่กับเคียร่าตอนที่เธอเกิดแล้วก็เติบโตแต่ว่าตอนนี้เราก็เจอเธอแล้วฉันก็อยากให้เธอรู้เหมือนกันว่าฉันเป็นน้าของเธอเหมือนกัน
ใช่สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นเธอต้องรู้ว่าดีชาเป็นป้าของเธอแล้วนายก็เป็นลุงฉันเป็นพ่อ คอยดูแล้วกันแต่ฉันต้องการความช่วยเหลือโดยเฉพาะจากนายปุรับ
ฉันก็พร้อมช่วยนายเสมอ
ฉันด้วยค่ะ
โอเค
และตอนนี้มันก็เป็นภารกิจของเราแล้ว
นายช่วยให้เราได้แต่งงานกัน เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้นายได้อยู่กับเคียร่า
ปราเกีย เธอทำให้ฉันหงุดหงิด เธอบอกว่าเคียร่าเป็นลูกสาวของคิง อย่างแรกเราต้องพิสูจน์ว่าเคียร่าเป็นลูกของฉันไม่ก็ต้องพิสูจน์ว่าไม่ใช่ลูกสาวของคิงฉันไม่แน่ใจว่าเออเราควรทำอะไรก่อนแต่ฉันรักเคียร่ามาก ฉันอยู่หรือไม่มีเธอไม่ได้เราแยกกันถึงเจ็ดปีนะฉันอยากจะชดเชยเวลาที่เสียไป ฉันอยากให้เธออยู่กับฉันอยากให้นอนข้างๆแล้วก็ตื่นมาพร้อมกับฉัน
พี่ปราเกียเป็นแม่ของเคียร่า ถ้าเราพาเคียร่ามาที่บ้านหลังนี้พี่ปราเกียไม่สามารถอยู่ห่างจากเธอได้ ใครจะรู้ พี่ปราเกียอาจจะกลับมาพร้อมกับเคียร่าก็ได้
ปู่รับฉันไม่เข้าใจควรทำยังไงตอนนั้นฉันโมโหมากคิดไม่ออกอะบอกฉันหน่อยสิ
ไปนอนก่อนเถอะนะ เราค่อยคิดใหม่พรุ่งนี้แล้วก็อย่าใส่อารมณ์มากเกินไปล่ะเท่าที่เรารู้เธออาจจะมาที่บ้านพรุ่งนี้ แล้วนายก็จะได้นอนกับเธอทั้งคืน ฝันดีนะ
หนูนี่ดูเหมือนดีชาจังเลยนะ ส่วนลูก ลูกเหมือนแม่ ไม่ ลูกก็เหมือนพ่อด้วยนะ พ่อของลูกอยากจะพรากลูกไปจากแม่ เขาบอกว่าลูกเป็นส่วนหนึ่งของเขา แต่ลูกก็เป็นเงาของแม่ เราสามารถแยกบางส่วนของร่างกายได้แต่เราไม่สามารถแยกออกจากเงาของตัวเองได้เลย พ่อของลูกน่ะไม่เข้าใจเขาเอาแต่ทะเลาะกับแม่ เขาทะเลาะกับแม่ได้แต่เขาจะไม่มีทางชนะหรอก เขาลืมไปแล้วว่าแม่ต้องต่อสู้กับทั้งโลกเพื่อสามี แล้วแม่จะยอมแพ้เรื่องลูกได้ยังไงไม่มีใครพรากลูกได้แม้แต่พ่อของลูก
นี่ซันนี่ ฉันหล่อไหม
นี่ลุงถามผมห้าครั้งแล้วนะนี่ลุงเป็นอะไรของลุงเนี่ย
ที่ถามซ้ำก็เพราะว่าฉันตื่นเต้นไง
แล้วทำไมจะต้องตื่นเต้นฮะ
ก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอเคียร่าไง
อืม
ฉันชอบเจอเด็กๆในตอนเช้าแล้วเคียร่าก็สนิทกับฉันเหมือนนายไงเล่าเหมือนกันเลย
ฮะ ลุงเหยวันนี้ลุงดูน่ารักจริงๆ
ใช่แล้วซันนี่ เขาเหมือนเด็กน้อยน่ารัก
อืม
เฮ้ย อย่ามาล้อฉันสิ
พ่อก็พูดถูกนะทำไมลุงต้องตื่นเต้นด้วยลุงไม่ได้เจอเคียร่าเป็นครั้งแรกซะหน่อยนี่นา
ก็ใช่
อืม โอ้ไม่นะ
อะไรเหรอ
เออดูสิเคียร่าน่ะมากับแม่ของเธอด้วยล่ะฮะ
บ้าจริง
หืม
เฮ้ยซันนี่
ฮะ
นายอยากนั่งข้างหน้าไหมมานั่งไหมมามามา
ฮะฮะ ได้เลย อืมเอากระเป๋ามาให้ผมหน่อย
อาบีมีผ้าคลุมเตียงอยู่นะ
ฮะ ลุงเฮยทำอะไรนะฮะ
ชิอาบีไม่ได้อยู่กับเราโอเค
แต่เขาอยู่นี่นะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วขอร้องล่ะโอเค
โอเค
อ่านั่งลงนั่งลงนั่งลงเดี๋ยวเด็กๆไปสายนะไปเร็วเคียร่า เอ้า
เออ
อะไรอะ
เออเออ เคียร่าเออหนูไปขึ้นรถด้านนู้นนะ มากับฉันมามาสิมาเร็วมามา พี่ เออเออ
ตกใจหมด
พี่คือเออผ้าตรงนั้นมันก็แค่ผ้าคลุมเตียงนะครับไม่มีอะไรหรอก
ปูรับฉันเห็นแล้วบอกฉันทำไมกันล่ะเนี่ย
อ๋อใช่ใช่เออ ผมผมขอโทษ
ขอโทษเหรอไม่เป็นไร เออเออนี่
อืม
เออ
อืมอ๋อ อ๋อ อืมอืม
ซันนี่เตรียมตัวสอบพร้อมไหม
อืมอืม
ดีมากเลยจ้ะ ฉันให้เคียร่าไปกับหนูเพราะว่าหนูน่ะขอร้องเอาไว้ล่ะ
มันเป็นแผนของพ่อที่ให้เคียร่ามากับเราฮะ แล้วลุลุงก็เออ
หลุมที่ไหนอีกเล่าซันนี่ไม่มีไม่มี
เออฮะฮะ ฮะ
เขาทำอะไรเนี่ยจะเต้นด้วยไหมโถ่เอ้ย
นะคะ
อ๋อฮะ
ร้องเพลงอะไรอะ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรจ้ะที่รักคือว่าซันนี่พูดมากไปหน่อยนะคือคือคือพี่ปราเกียที่จริงซันนี่ชอบเรียนกับเคียร่าแล้วพวกเขาทั้งคู่ก็จะได้อ่านหนังสือเตรียมสอบพรุ่งนี้ด้วยกันยังไงล่ะ
ฉันเองก็คิดแบบนั้นพวกเขาจะได้เตรียมตัวสอบด้วยกันน่ะ
งั้นผมไปแล้วนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
พี่
เฮ้ย
ผมไปได้หรือยัง
เออไปได้แล้ว โชคดีนะจ๊ะ
บาย
บายค่ะแม่
บายฮะ
บ๊ายบายจ้ะ วันนี้ปูรับทำตัวแปลกๆแฮะ
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณทำไม
อืม
เออไม่มีอะไรจ้ะไม่มี
พ่อกำลังขอบคุณพระเจ้าอยู่ แล้วมีเรื่องให้เธอแปลกใจอะแหละ
งั้นเหรอ
อับราคาดาบราโอมลึกก็เกยเพียง
เว้โฮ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 ว้โฮโฮโฮ
ซูเปอร์แมน
เป็นไง
เหมือนคุณไง ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ
จริงเหรอ
หนูอยากจะเจอคุณมากๆเลย
ฉันรู้ถึงได้มาหาหนูไง แล้ววันนี้หนูก็มีสอบด้วย ฉันอยากอวยพร ขอให้โชคดีในการสอบ อ้าว ทำไมถึงเศร้าล่ะเป็นอะไรว่ายังไง
นี่มันหนังสือเลขของเคียร่า เธอต้องเตรียมสอบด้วยสินะ ฉันจะต้องออกไปให้เธอ เมลวิน
ครับคุณ
ฉันจะออกไปข้างนอกหน่อยนะ ล็อกประตูไว้ล่ะ
หนูกำลังกังวลเรื่องสอบเลขพรุ่งนี้ค่ะ
งั้นเหรอกังวลเรื่องสอบเลขเนี่ยนะ ไม่เห็นต้องกังวลเลยเลขน่ะง่ายจะตายรู้ไหมนี่ สองบวกสองก็ได้สี่ไงสี่บวกสี่ก็ได้แปดแล้วถ้าหนูไม่ตื่นนอนตรงเวลาหนูก็จะไปสาย <laughs> ใช่ไหมล่ะ
แปดบวกแปดเป็นสิบหก
ใช่เลยล่ะ
ลุงเอ้ยฮะเธอน่ะรู้ทุกเรื่อง
<laughs> อย่างงั้นเหรอ
อืม
ใช่ค่ะหนูรู้ทุกอย่าง
แล้วมีปัญหาอะไร
ปัญหาคือหนูกังวลก่อนที่จะสอบนะคะ ถ้าหนูตอบผิดหนูก็จะต้องสอบตกและเพื่อนๆก็จะได้เลื่อนชั้นกันไปหมดแล้วหนูก็จะโดนทิ้งเอาไว้คนเดียวเรื่องนี้ทำให้หนูกังวลค่ะ
เรื่องเล็กนิดเดียว ถ้าหนูกังวล หนูก็ควรคิดถึงเออเรื่องที่จะกระทำ มากกว่าผลลัพธ์ไงล่ะ อย่าคิดว่าหนูต้องสอบเพื่อเพื่อนๆให้คิดว่าสอบเพื่อจะได้เลื่อนชั้นไปพร้อมเพื่อนเลยเพื่อเปลี่ยนจากโรงเรียนไปมหาวิทยาลัย คิดแบบนี้นะ แล้วหนูก็จะไม่ต้องกังวลแล้วหนูต้องทำได้ ฉันรู้ว่าหนูทำได้อยู่แล้วฮะ เจ้า
อืม
พวกเราทำอะไรเนี่ยเด็กๆนั่งอยู่นะ
เออขอโทษทีนะ ไปกันเถอะเด็กๆถึงแล้วล่ะไปโอเค
โอเคฮะไปกัน อืม
ไปกันเถอะ
พ่อฮะผมหาที่สอบไม่เจอ
โอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพ่อหยิบให้
อืม
เออหนูเอากล่องดินสอมาไหม
เอามาค่ะ
ขอให้โชคดีในการสอบนะฮะ
โอเคค่ะ นี่วันนี้เราไม่ได้มีสอบหนูแค่ต้องสอบกับเพื่อนๆ
สอบกับเพื่อนๆโอ้โชคดีนะแล้วถ้าได้คะแนนดีเนี่ยฉันจะให้ ให้เออ
ลูกโป่งรูปหัวใจ
ลูกโป่งหัวใจเยอะๆเลยโอเค
เย้
<laughs>
และถ้าหนูได้ A บวกเราจะมีปาร์ตี้ลูกโป่งรูปหัวใจกัน
ปาร์ตี้เหรอ
ใช่ค่ะปาร์ตี้
เล่นซ่อนแอบกันดีกว่า
ตอนนี้เหรอ
โอ้โหจะบ้าเหรอหนูไปเล่นตอนนี้ไม่ได้เล่นหลังเลิกเรียนสิโอเคนะ
ถ้างั้นพ่อขอเล่นด้วยนะ
เย้
เย้
เย้ <laughs> อืม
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 นี่
เอาเราไปเร็วเดี๋ยวสายนะ
ไปกันเถอะปะ
บายค่ะ
ฮะ
บายบาย
บาย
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 หนูรักคุณ
ฉันก็รักหนูเหมือนกัน
หนูรักคุณมากกว่า
ฉันรักหนูมากกว่าอีกนะหนูไม่รู้หรอกว่าฉันรักหนูมากขนาดไหน อืม
ทำไมคุณถึงรักหนูขนาดนี้คะ
บางทีเพราะเราเจอกันไงฉันก็เลยรักหนูได้มากขนาดนี้
หนูไม่เข้าใจที่คุณพูดหรอก แต่ก็คงเป็นอย่างที่คุณพูด
แทนที่จะมาเข้าใจที่ฉันพูดเนี่ยสนใจเรื่องสอบดีกว่านะ
โอเคค่ะบาย
โอเคไปกันเถอะไป
bye bye
ไปเร็ว
ได้แล้วไปโอ
บายบายฮะ
โอเคโชคดีซันนี่ปะ
เค โชคดีนะ
บายบาย
บาย มีอะไรเหรอคิดอะไรอยู่
ไม่มีอะไร ฉันพาเคียร่ามาโรงเรียนและตอนนี้ โรงเรียนช่วยฉันได้ใกล้ชิดกับเธอ รอบนี้ฉันชนะแล้ว
เคียร่านี่ขี้ลืมจริงๆเลยแต่ฉันเองก็น่าจะระวัง พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าฉันคิดอะไรอยู่เมื่อคืนฉันนอนไม่ได้ก็เพราะว่าอาบี
ภายในเจ็ดวัน ผมจะพิสูจน์ให้ได้ ว่าเคียร่า เป็นลูกสาวผม
แต่ว่าอาบีจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าเคียร่าเป็นลูกสาวเขา มีทางเดียวที่จะพิสูจน์ได้ก็คือใบเกิดของเคียร่า แล้วก็ไม่มีใครมีมัน จนกว่าคุณซิงหรือฉันจะพูดความจริงออกมา อาบีก็จะไม่มีทางพิสูจน์ได้ อาบีต้องรู้สิแล้วเขามาท้าทายฉันอย่างมั่นใจแบบนี้ได้ยังไงเขาวางแผนอะไรอยู่นะ
<laughs> ถือว่าตกลงนะ
เออฉันจะพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะคะ
ผู้รับคุยกับเธอหน่อย
ฉันเหรอ
งานนี้นายมาช่วยฉันไม่ใช่เหรอ
แน่ใจนะ แล้วถ้าเราโดนจับได้ล่ะ ฉันหมายถึงถ้าเราขอเอกสารการเข้าเรียนของเคียร่านะแล้วถ้าเธอสงสัยเราล่ะ
เธอเป็นครูใหญ่ไม่ใช่ตำรวจ คุยกับเธอ
หลานของฉันคงไม่เชื่อแน่ค่ะว่าอาบีเชคเมระเนี่ยกำลังนั่งอยู่ในออฟฟิศของฉัน เธอชอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ๋อ
<laughs> ร้านคุณเหรอน่ารักมากนะ ร้านคุณเป็นแฟนคลับผม คุณก็น่าจะให้เอกสารกับผมนะ
ฟังนะคะจะให้เอกสารกับคุณไม่ได้จนกว่าพ่อหรือแม่ของเคียร่าเขาจะอนุญาตนะคะ
พ่อเธออนุญาตครับ
ใครให้อนุญาต
ผมเองไง
เออ
เออ
คือว่าเขาหมายถึงแม่ของเคียร่าอนุญาตเขาแล้วนะครับ
โอ้ไม่นะคะเขาบอกว่าพ่อของเธออนุญาตแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเขาอนุญาตเองนะคะแต่ว่าตอนนี้ฉันตามไม่ทันจริงๆเลยเนี่ย
แม่เคียร่าอนุญาตและผมก็กำลังเออจะบอกคุณเรื่องนี้ ขอเอกสารให้กับผมเถิดนะครับ ขอเอกสารนะ ได้โปรด
<laughs> คือว่าหลานของฉันเนี่ยอยากให้ฉันเซลฟี่คู่กับคุณแล้วส่งไปให้เธอนะคะแบบนี้เธอถึงจะยอมเชื่อว่าคุณอยู่ที่นี่จริง
ร้านคุณนี่เรื่องเยอะจริงนะมามามาผมอยากกอดเธอแล้ว ร้านคุณเนี่ย เป็นแฟนตัวยงผมเลย เธออยากให้ผมเซลฟี่กับคุณอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
ลืมเรื่องถ่ายรูปไปเลย ผมจะพาเธอไปกินกาแฟเลยดีกว่าเอาไหม
จริงเหรอคะ
ก็เธอเป็นแฟนคลับผม คุณรักหลานไหมล่ะ
โอ้แน่นอนฉันรักเธอมากเลยค่ะ
งั้นก็ยิ้มหน่อย
อืม
สุดยอดเลย
เยี่ยมเลยเยี่ยม สนุกมากเลยโอเคตอนนี้ขอเอกสารได้หรือยังล่ะ
เอกสารเหล่านี้เป็นความลับและเราไม่ได้อนุญาตให้มอบเอกสารนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ายืนยันว่าแม่เคียร่านี่อนุญาตแล้วอย่างนั้นล่ะก็ฉันให้มันกับคุณตอนนี้ได้เลยล่ะค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
เยี่ยม
แต่ว่าคุณเนี่ยจะต้องบอกฉันก่อนว่าทำไมคุณถึงอยากได้มันล่ะคะ เออคือว่าฉันต้องเขียนลงในบันทึกคำขอเอกสารนะคะ
เออคือผมจะบอกเหตุผลให้นะครับ
ว้าวอาบอกเธอเลย
เออที่จริงแล้วเคียร่ากำลังจะเข้าร่วมคอนเสิร์ตร็อกระดับนานาชาตินะครับ
คอนเสิร์ตร็อกระดับนานาชาติเลยเหรอคะ
ใช่ครับสำหรับเด็กๆแล้วอาบีก็เป็นคนสอนเคียร่าเราก็เลยต้องการเอกสารเพื่อที่จะได้รู้อายุที่แท้จริงของเธอนะครับ แค่ต้องการเอกสารยืนยัน ลองคิดดูนะครับ ลองคิดดูว่าคนอื่นๆจะเป็นยังไงถ้าได้เห็นเคียร่าร้องเพลงในคอนเสิร์ตนั้น
จะเป็นยังไงคะ
พวกเขาจะสงสัยว่าซูเปอร์สตาร์น้อยคนนี้อยู่โรงเรียนไหนกันแน่แล้วโรงเรียนนี้ก็จะดังมากเลยล่ะลองคิดดูนะครับ
โอ้ฉันจะเอาเอกสารให้เดี๋ยวนี้เลย
ขอบคุณมากเลยครับ
ฉันจะโทรไปแสดงความยินดีกับแม่ของเคียร่าสักหน่อยก็แล้วกันค่ะ
อ๋ออ๋อ
ไม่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 อย่าอย่าอย่าโทรหาเธอเลย
หืม
เออคือหมายถึงคุณค่อยแสดงความยินดีที่หลังก็ได้ที่จริงเราก็ยังไม่รู้ว่าเคียร่าเนี่ย เออจะเลือกไปเล่นคอนเสิร์ตไหมเพราะว่ามีอายุกำหนดอยู่นะครับเราควรจะรู้อายุของเธอก่อนว่าเออผ่านเกณฑ์หรือเปล่า ผมก็เลยอยากจะได้เอกสารนี้มายืนยันตรงนี้นะครับเออเป็นข้อมูลนะ
ใช่เลยครับ
โอ้งั้นก็ได้ค่ะ
ขอร้องนะครับ
อืม